ขอเชิญทุกท่านร่วมโครงการ ตักบาตรเอื้ออาทรทุกชีวี เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี ใต้ร่มพระบารมีสิรินธร พลังแห่งศรัทธา พลังแห่งการแบ่งปัน เริ่มต้นที่ใจของเรา อำเภอสิรินธร อิ่มบุญ อิ่มใจ แบ่งปันความสุข จากใจสู่ใจ ด้วยจิตศรัทธาและความตั้งใจ เราได้เตรียมสิ่งของเหล่านี้เพื่อนำไปแบ่งปัน ข้าวสาร อาหารหลักที่สำคัญ อาหารแห้ง ช่วยให้อยู่ได้นาน ความสุขที่แท้จริง คือการได้แบ่งปันสิ่งที่เรามีให้กับผู้อื่น ขอเชิญทุกท่านมาร่วมทำบุญ แบ่งปันสิ่งที่เรามีให้กับผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส และกลุ่มเปราะบาง ในวันที่สองของทุกเดือน ณ ที่ว่าการอำเภอสิรินธร ขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารภาครัฐและภาคเอกชนและประชาชน ผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันทำบุญตักบาตรในโครงการอันเป็นมงคล ตักบาตรเอื้ออาทรทุกชีวีเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีใต้ร่มพระบารมีสิรินธร ในวันพฤหัสบดีที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแสดงพลังแห่งการแบ่งปันและความสามัคคีค่ะ